สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชะพูที่เรา ทำคลิปตัดกิ่งปักชำ นะเอาแค่กิ่งมาทิ่ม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  ตัด แล้วกดข้อให้จมดินไงรากเขาจะงอกตามข้อ อันนี้โดน เอ่อน้ำฝน ลงมาตรงนี้ กระแทกใส่ เพราะฉะนั้นถ้ารากลอย เขาก็จะไม่มีการเจริญเติบโตที่ดี เพราะรากเขาโดนแสง เออเพราะฉะนั้น เนี่ยสรรพคุณดีนะลดน้ำตาลในเลือดลดความดันดีมากๆเลย ตัดกิ่งปักชำขยายง่ายด้วย เวลาเขาติดดอกมาแล้วนะดอกพวกดอกของเขาก็จะร่วงหล่นลงดิน เนี่ย แล้วก็จะงอกมาเต็มไปหมดเลยบ้านเรา วันนั้น ทำคลิปลงช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้หรอก ที่ตัดกิ่งเอากิ่งทิ่ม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 ตัดแค่กิ่งเองไม่ต้องมีบงมีใบหรอก อันนี้เติมดินก่อน ห้ามทุกทุกชนิดอะพืชทุกชนิด อย่าให้รากลอยถ้าปลูกในกระถาง ใครไม่มีพื้นที่ก็ปลูก กระถางเล็กๆก็ได้กินแล้ว ปลูกเองกินเองดีที่สุด ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนทำไปเงี้ยแหละ ทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำไปเรื่อยๆชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว ถึงเวลาพวกเราก็ต้องหยุด ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความแก่เฒ่าชราไง เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ แล้วคลิปพวกเราเนี่ยมันเป็นช่องเจาะกลุ่มไงของกลุ่มปลูกผัก เพราะฉะนั้นลงคลิปไปเถอะ ลงไป ทีๆไม่ต้องสนใจยอดวิว เพราะเราเป็นช่องเจาะกลุ่มเดี๋ยวคนรักการปลูกมาเจอเราเอง เข้าใจใช่ไหม เนี่ยกลุ่มคนรักการปลูกอยากปลูกอะไรก็ปลูกลงคลิปไป เอามาแชร์กัน นะรดน้ำอันนี้ก็มีน้ำมงน้ำหมักอยู่ด้วย อ่ารดน้อย อย่าให้รากลอยบำรุงพืชผักต่างๆเราจะได้มีกิน ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นเด้อขยายไปเรื่อยๆจนกว่าคือทำจนกว่าที่เราจะไม่มีแรงแก่เฒ่าชราเข้าใจไหมจ๊ะ นะ เนี่ยไปหามาปลูกชะพลูเนี่ยปลูกรอดต้นเดียวนะ เราสามารถขยายได้ไม่รู้จบ เอาไปแกงก็ได้แกงอ่อมแกงคั่วหอยขมอู้พูดแล้วก็อยากจะกิน อย่าลืมนะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ แล้วก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ทุกวินาที เราไม่ประมาทเขาก็ประมาท เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนหลบก่อน พอฝนตกมากระแทกใส่นี่ตรงนี้ก็โดนนะนี่เห็นป่ะ เนี่ย ที่ตัดยอดปักชำเนี่ยโหระพาเนี่ย ตรงนี้ก็โดนน้ำ น้ำฝนกระแทกใส่ ก็เอาดินกลบ หรือไม่ก็ต้องขยับ เนี่ยถ้าเห็นเงี้ยเด็ดออกนะจ๊ะเพลี้ยเพลี้ยเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยคือเพลี้ย ยอดหงิกๆงอๆเด็ดออกไปเลย เนี่ยเด็ดยอดปักชำทั้งนั้นเนี่ยเด็ดยอดมาทิ่ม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  เราก็ได้กิน ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อสุขภาพสำคัญมากๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ